I've been painting every fence I know. Every color bleeds into the same. 'Cause before you go and walk away, yeah, you better know where you're going.
สวัสดีครับ มาพบกับต้นซ่าเทอร์โบวันนี้ส่งงานบนไดโน่สองคันนะครับคันนี้เป็นคันที่สอง ก็คันนี้เป็นรถลูกค้าเดิมเคย remap กับเรามาแล้วก็ รถลูกค้าเทอร์โบขัด โทรให้เราไปสไลด์มาแล้วก็อยาก up step เพิ่มนะครับ รถลูกค้าเนี่ยเป็นเทอร์โบ เอฟ ห้า มาอยู่แล้วแต่ไม่ใช่งานของทางอู่นะครับก็ เทอร์โบขาด ลูกค้าอยาก up step เพิ่มลูกค้าบอกว่ามีงบ สามหมื่น นิ้วไม่ค่อยตรงแล้วว่าตึง นะมีงบ สามหมื่นไม่ตรงกัน นะ สามหมื่นนะมือตึงหมดแล้วก็ ผมจัดให้นะมีอะไรบ้างมี เอฟ ห้า ของทางอู่เรานะครับมีหัวฉีดมีกล่องพ่วง มีถ่ายน้ำมันเครื่อง มีพัดลมไฟฟ้า มีผ้าสไลด์ทั้งหมดจริงๆมันประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ลูกค้ามีงบ สามหมื่น ด้วยความที่ผมก็อยากทำให้ลูกค้าแบบได้ใน step ที่มันครบ step อ่ะผมก็เลยให้ลูกค้าเป็นส่วนลดไปเลยก็คิดลูกค้าแค่สามหมื่นนะครับเพราะว่าเขาคือลูกค้าเก่าของเรานะ คันนี้มีเทอร์โบ เอฟ ห้า มีหัวฉีดมีกล่องพ่วงคันนี้ผมใช้เป็นกล่องพ่วงปกตินะแล้วก็ พัดลมไฟฟ้าคลัตช์เดิมแต่ไม่ได้จูนเหมือนคลัตช์จะเริ่มลื่นไปแล้วนะมาดูกันได้กี่แรงม้า คันนี้เราก็จูนตาม step นะครับอันนี้มาตรฐานคือสามร้อยห้าสิบสาม torque หกร้อยกว่านะครับแต่ก็ มีปัญหาเรื่องคลัตช์ลื่นไปแล้วนะก็เดี๋ยวลูกค้าอาจจะต้องมา up step เพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับ นิวเชฟต้นซ่าจัดให้